สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในวันศุกร์ที่ 12 มกราคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้า สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของยายแลเนาะจ้าต่อด้วยแนวทางของแผนผังเลขเด็ดตบท้ายด้วยแนวทางของขุนพันธ์นำโชคเด้อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของยายแลกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทย17 มกราคม 2567เนาะจ้ะซึ่งก็ให้มา2โต10หางเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลัก2กับหลัก1เด้อพี่น้องเด้อเด่น2กับ1ชุด2โต10หางซึ่งก็ได้แก่29 12 19 25 27 59 15 17 26และ81เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดยายแลนะจ๊ะเด่น2กับ1 2โต10หางนะจ๊ะแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแผนผังเลขเด็ดเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่17มกราคม2567ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก5หลัก8หลัก7แล้วก็หลัก2เด้อพี่น้องเด้อผังเลขเด็ดเนาะจ้ะ5872พี่น้อง หลัก5ก็ได้แก่ตัวเลข50 51 53 54 56และ59จ้ะต่อด้วยหลัก7ให้ไปที่70 71 73 74 76และ79จ้า ต่อด้วยหลัก8เราจะหายไปที่80 81 83 84 86และ89จ้ะ ต่อด้วยหลัก2พี่น้องหายไปที่20 21 23 24 26 และ 29 จ้า แนวทาง ผังเลขเด็ดพี่น้องแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าให้มาอย่างละ6หางพี่น้องหลัก5ก็6หางหลัก7ก็6หางหลัก8ก็6หางแล้วก็หลัก2ก็6หางเช่นเดียวกันเนาะจ้าผังเลขเด็ดพี่น้องแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ามักหลักใดก็จัดหลักนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางขุนพันธ์นำโชคเนาะจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 ซึ่งขุนพันธ์นำโชคเพิ่นก็ให้ตัวเด่นมา5หลักเนาะจ้าซึ่งก็คือ 0 2 1 3 และ 6จ้ะพี่น้อง ก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก 0 ตัวรองหลัก 2นะพี่น้องเด้อเด่น 0 รอง 2 หลัก 2 ก็ได้แก่ 21 23 26 28 29 และ 27จ้ะ ต่อด้วยหลัก 0 ให้ไปที่ 01 03 06 08 09 และ 07 จ้า ต่อด้วยชุด 3 โตเต็งโตเนาะจ้ะให้ไปที่ 821 823 826 829 201 203 206 และ 209เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของขุนพันธ์นำโชคจ้า แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของยายแลเนาะจ้า10โตกันเนาะจ้าให้เด่นไปที่2กับ1เนาะจ้าสำหรับงวดนี้ต่อด้วยแนวทาง แผนผังเลขเด็ดเนาะจ้าแล้วก็ขุนพันธ์นำโชค แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้าแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเนาะจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า